ทุกคนรู้ไหมว่าเหล็กเกิดสนิมได้ยังไง
เหล็กเกิดสนิมจากการทำปฏิกิริยาออกซิเดชันระหว่างเหล็ก อากาศแล้วก็ความชื้น มันทำให้เกิดการผุกร่อนแล้วก็ทำให้เหล็กอะค่ะเกิดสนิมได้ แล้วก็เกิดความเสียหายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ป้องกันสนิมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะก็คือถุงพลาสติกกันสนิมนะคะ เราก็มาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ เราก็นำถุงนะคะ เปิดปากออกแบบนี้นะคะ แล้วก็นำชิ้นส่วนเหล็กใส่เข้าไปในถุงพลาสติกกันสนิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หาเทปนะคะเพื่อปิดปากถุง การป้องกันสนิมด้วยเทคโนโลยีแบบไอระเหยหรือ VCI โดยสาร VCI มีคุณสมบัติการปล่อยไอระเหยระดับโมเลกุลออกมาเกาะที่ผิวของโลหะทำหน้าที่สร้างชั้นฟิล์มเคลือบผิวของโลหะไว้ช่วยป้องกันไม่ให้ผิวของโลหะค่ะสัมผัสกับความชื้นและออกซิเจนซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสนิม ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มคุณสมบัติในการป้องกันสนิมทางเรามีผลิตภัณฑ์ป้องกันสนิมหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น VCI Powder Pack นะคะ ข้างในรูปแบบก็จะเป็นเกล็ดค่ะ อันนี้ก็มาดูวิธีการใช้งานนะคะแล้วก็ใส่ไปในถุงแล้วเราก็ปิด อันนี้นะคะก็จะเป็นVCI Powder Pack นะคะที่มีขนาด 10 กรัมค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น VCI Sheet นะคะ ก็จะเป็นแผ่นโฟมนะคะเคลือบสารป้องกันสนิมไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็จะใช้งานแบบเดียวกับ VCI Powder Pack ก่อนหน้านี้เลยนะคะ ก็หย่อนลงไปค่ะสักครู่นะคะโอเคจากนั้นนะคะ เราก็ปิดปากค่ะ แล้วก็ปิดเทปเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูVCI Diffuser กันนะคะ VCI Diffuser นะคะ ก็จะมี2แบบนะคะของเรา ก็จะเป็นแบบซองนะคะ แต่ว่าบรรจุอยู่ในกล่องพลาสติกอีกทีนึงนะคะ อันนี้ค่ะ VCI Diffuser นะคะ แต่ของเราก็จะมี 2 รูปแบบนะคะ อีกแบบหนึ่งก็จะบรรจุในกล่องกระดาษค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็จะเหมือนกับ VCI Chip แล้วก็ VCI Powder Pack ก่อนหน้านี้เลยนะคะ
หากลูกค้าท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ป้องกันสนิมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ